สวัสดีค่ะ ช่องครูลีชาแนลค่ะ มาค่ะ เรามาชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็ลงจากรถทัวร์นะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ สมาชิกของเรา ก็จะไปลงแพรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งใช้เวลาอยู่ที่แพนี้ประมาณสองวันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเนาะว่าธรรมชาติที่เราเห็นนี้จะสวยงามเพียงใดนะคะ สองข้างทางคือการเลี้ยงปลากระชังนะคะ สองข้างแม่น้ำแควน้อยนะคะ ก็จะมีทั้งแพนะคะ จะมีเรือลากแพเป็นร้านอาหารนะคะ ให้เราได้รับประทานอาหารนะคะ ตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก็วันรุ่งขึ้นก็จะเป็นบน บนที่พักนะคะ แล้วตอนเที่ยงก็มาทานที่นี่อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนเย็นก็จะพาเลาะแม่น้ำแควน้อยของเรา พร้อมกับเสียงเพลงเพราะๆนะคะ บรรดาสมาชิกของเราก็คือนักท่องเที่ยวนะคะ ในกลุ่มรถทัวร์นี้นะคะ ก็ประมาณสองคันนะคะ เก้าสิบ ชีวิตนะคะ ก็มีความสุขนะคะ บนแพนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นทิวทัศน์ อ่า เป็นภูเขานะคะ อ่า เป็นกระชังเลี้ยงปลา แล้วก็มีบ้านพักนะคะ ตลอดเส้นทางนะคะ ก็แล่นโดยมีเรือลำเล็กเป็นผู้ลากแพไปนะคะ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็จะเข้าอยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะ แต่ก็เย็นสบายสบายนะคะ อากาศดีนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาเที่ยวเรามานั่งชมบรรยากาศรับประทานอาหารไปด้วยกันนะคะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ บรรยากาศ สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องเดินทางมาไกลเพื่อมาชมความสวยงาม ธรรมชาตินะคะ แล้วก็บรรยากาศดีๆ อากาศดีๆ สบายๆนะคะ เพื่อผ่อนคลายนะคะ จากการทำงานนะคะ ก็ช่วยทำให้เราสบายใจ ที่มองเห็นนั่นก็เป็นรีสอร์ทต่างๆนะคะ รีสอร์ทแต่ละที่ก็ออกแบบสร้างสรรค์ของตัวเองนะคะ เพื่อให้มีนักท่องเที่ยวนะคะ ได้เข้ามาใช้บริการค่ะ นี่ก็เป็นอีกแพลำหนึ่งนะคะ ที่เราผ่านกันนะคะ มองเห็นก็จะมีเสียงเพลงประกอบนะคะ นี่ก็เป็นรีสอร์ทอีกเช่นเดียวกันนะคะ รีสอร์ทหลังนี้ก็ออกแบบได้สวยงามเช่นเดียวกันนะคะ อ่า ใครจะนอนก็ได้นะคะ จะเป็นสองชั้นนะคะ เป็นแพนะคะ อ่า แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ รีสอร์ทบางแห่งก็มี อ่า ที่สำหรับเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ ทำให้เราผ่อนคลายนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นห่วงยาง เป็นหลายรูปแบบนะคะ ความสุขเล็กๆนะคะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกสรรนะคะ ว่าจะชอบแบบไหนค่ะ ช่องครูลีชาแนลก็พาเลาะพาเที่ยวนะคะ พามีความสุขนะคะ ในบรรยากาศนี่ก็ถึงยามค่ำคืนแล้วนะคะ นี่ก็คืน คืนแรกของเรานะคะ ที่มาเที่ยวท่องเที่ยวแม่น้ำแควน้อยนะคะ ล่องแพอย่างมีความสุขนะคะ นี่ก็เป็นช่วงรับประทานอาหารนะคะ อ่า ก็บรรยากาศที่เราเห็นนะคะ อ่า ของอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นตอนเที่ยงนะคะ นี่อาหารเที่ยงของเรานะคะ อ่า อาหารเที่ยง ไม่ใช่เที่ยงแล้วค่ะ บ่ายสอง บ่ายสามแล้วนะคะ ก็มีความสุขนะคะ ร้องเพลงสนุกไปนะคะ เป็นของอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ที่เราอยู่บนแพนี้นะคะ ก็จะมีเสียงเพลง คืนนี้ก็จะเป็นคืนที่ทุกคนจะได้ เอ็กซ์ไซส์ นะคะ ได้แสดงได้เต็มที่ค่ะ อืม ความสุขเล็กๆนะคะ อาหารก็อร่อย บรรยากาศก็ดีค่ะทุกคน ในขณะที่ทานข้าวก็ชมบรรยากาศไปนะคะ อ่า คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็จะได้ชมคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ